เราโมกเลียนเปลี่ยนลกเียมาลกเียกมาครับกองมือมันอดสองือสามสามสามไม่ย่องไม่ใช่ลูกแรก

જો તો બધા સાની બીકો